ผมหมอเจตครับ มีหนังสือเล่มใหม่ที่ผมเขียนมาให้สะสมครับ หนังสือมีอยู่ ยี่สิบ เล่มเท่านั้นเองนะครับ หนังสือนี้ตั้งใจเขียนมาเลยครับ ก็คือผมเขียนผมวาดรูปก่อนครับ ผมวาดรูปแล้วก็ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในเพจ เป็นภาพที่โพสต์ในเพจ เขียนเป็นบทความจนกระทั่งมีโอกาสได้มาสอนหนังสือ แล้วก็เลยรวบรวมสิ่งที่เราวาดเนี่ยมาเขียนเพิ่มเติมเพื่อให้เป็นตำราเล่มเล็กๆนะครับ ตำรานี้เขียนเองนะครับ ตำราชื่อว่า Emergency Room Must Know ก็คือห้องฉุกเฉินต้องรู้นั่นเองนะครับ หนังสือฉุกเฉินสำหรับคนที่ทำงานฉุกเฉินก็เหมาะกับ พยาบาลผู้ช่วยพยาบาลนะครับ แล้วก็พยาบาลฉุกเฉิน ผู้ที่เรียนพยาบาลครับ แล้วก็ paramedics ด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจ ในบทนี้มีอะไรบ้าง ผมก็เขียนค่อนข้างจะหนาทีเดียว มันน่าจะมาสัก ห้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าหน้าครับ ก็คุยเรื่องของ Basic ซี พี อาร์ การปั๊มหัวใจขั้นพื้นฐาน คือผมเอาหนังสือมารวมกันนะครับ ผมเขียนอยู่หลายเล่มที่เป็นเล็กๆ ที่ทุกท่านเห็นที่สามารถดาวน์โหลดได้เนี่ย ผมก็เอามารวมเล่มกันเลยครับ ก็จะมี Basic ซี พี อาร์ มี Advanced ซี พี อาร์ มียาฉุกเฉินต้องรู้ครับ ที่ได้ใช้บ่อยในห้องฉุกเฉิน มีเรื่องของงูครับ งูพิษนะครับ การดูแลผู้ป่วยที่โดนงูกัด แล้วก็เรื่องของ Basic อี เค จี อี เค จี การอ่านคลื่นหัวใจขั้นพื้นฐาน แล้วก็เรื่องของการใช้เครื่องช่วยหายใจในห้องฉุกเฉินครับ เรื่องของโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือแตก แล้วก็มีแบบทดสอบด้วยครับ ผมก็เขียนเองครับ ผมชื่อนายแพทย์เจตพัฒน์ทวีโภคานะครับ ก็มีคนช่วยเขียนก็มีน้องยอดครับ พยาบาลสิริวัฒน์ แล้วก็มีคุณพยาบาลรัชดาพรครับ หรืออาจารย์เมย์ช่วยกันดูเนื้อหาด้วยครับ นี่ครับหนังสือ อ่าก็มันจะเป็นหนังสือที่เป็นพิเศษมากทำมา ยี่สิบ เล่ม ค่อนข้างจะหนาทีเดียวครับ ผมใช้ในงานบรรยายสถานที่แห่งหนึ่งแล้วก็ทำมาเพิ่มอีกสัก สักนิดหนึ่งอ่ะ ยี่สิบ เล่ม เผื่อมีท่านใดสนใจที่จะเป็นรุ่น Limited Edition ของเพจครับ ทำแค่ ยี่สิบ เล่มก็ไม่ได้ทำเพิ่มแล้วครับ ในในรอบนี้นะ อันนี้ก็เป็นลายเซ็นของผมนะครับ หมายถึงว่าเราคงจะได้คิดว่าผมน่าจะเขียนได้อีกครับ แต่แค่นี้มันก็หนามากแล้ว ซึ่งตอนแรกกะว่าจะเขียนให้มันมากกว่านี้ครับ แต่คิดว่าน่าจะต้องเป็นเล่มสองนะ เพราะว่าหนักทีเดียวครับ ก็จะเอามารวมกัน อย่างแรกนะครับ บทแรกเนี่ย เราคุยกันเรื่องของการปั๊มหัวใจขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นหนังสือเล่มนึงที่ผมเขียนเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะคุยเกี่ยวกับการปั๊มหัวใจขั้นพื้นฐานนี่แหละ กระดาษนี้จะเป็นกระดาษกระดาษเขาเรียกอะไรนะ เอ ห้า ครับ ที่มันไม่ใช่อาร์ตมันนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะหนักมากครับ เป็นกระดาษแบบนี้แหละครับ ก็จะมีรูปที่ผมวาดมีเนื้อหาที่เขียนเกี่ยวกับบทแรกจะคุยเรื่องการปั๊มหัวใจขั้นพื้นฐานนะครับ แล้วถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการปั๊มหัวใจขั้นสูง อันนี้ครับ การปั๊มหัวใจขั้นสูงครับ ก็จะมีเคสตัวอย่างที่กินยาชาเกินขนาด แล้วก็มีหัวใจหยุดเต้น ต้องปั๊มหัวใจ ต้องช็อตไฟฟ้าอย่างไรบ้างครับ ก็มีเนี่ยมีคลื่นหัวใจที่ที่ควรจะรู้ด้วยนะ ว่าอ่านยังไงบ้างครับ ก็มีภาพที่ผมวาดมีภาพคลื่นของหัวใจด้วย ก็จะได้เรียนรู้เรื่อง basic ของ อี เค จี ครับ แล้วก็จะมีเรื่องของไอเนี้ยพวกพวกพวกการเปิดทางเดินหายใจอ่ะซึ่งจะไปคุยที่สถานที่แห่งหนึ่งด้วย ก็จะเนื้อหาตามนี้เลยครับ ที่ผมได้อธิบายในเพจอยู่บ่อยๆนะมีการเลือกอุปกรณ์ที่ใช้ในการเปิดทางเดินหายใจ มีการโฮ Ambu ครับว่าเราจะมีการบีบ Ambu อย่างไรที่ถูกต้อง แล้วก็มีการพูดถึงการใช้เครื่อง end-tidal ซี โอ ทู ครับ ดูกราฟยังไงบ้าง คือเป็น basic ของของการปั๊มหัวใจเลยครับ แล้วก็อันนี้จะพูดพูดเรื่อง อี เค จี ว่าเนี่ยเป็น เอ เอฟ เป็น Hyper K Hyper K ครับ แล้วก็มีพวก normal sinus rhythm เนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีเยอะเลยครับเนื้อหา มีผมก็เอาบทเรื่อง อี เค จี มารวมด้วย เล่มนี้เป็นเล่มที่มีคนสนใจเยอะเลยครับ หนังสือเรื่อง อี เค จี ต้องรู้เนี่ย ผมก็ให้ดูเป็นเป็นอัลกอริทึมนะ หรือว่าโรคต่างๆ ที่เกี่ยวกับคลื่นหัวใจที่พบบ่อยอย่างเช่น เป็น เอ เอฟ เป็น เอส วี ที เป็น วี ที เป็น Heart Block เป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ก็มารวมเลยครับ รวมกันเป็นเล่มนี้ด้วย ยาฉุกเฉินที่ต้องรู้ครับอ่าฮะ มีพวก phenytoin Dilantin ยาที่เกี่ยวกับหัวใจครับ มี norepinephrine ด้วยผมก็เขียนเอาไว้ มีอะไรนะ เยอะทีเดียวครับ แล้วก็จะเป็นอีกบทหนึ่งเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือแตกที่พบในโรงพยาบาลชุมชนได้ ก็เป็นพวก stroke ครับ ผมก็วาดรูปเอาไว้นะ stroke ก็คือพวกนี้การตรวจก็คือเป็น บี ฟาส นะครับเดินเซ การมองเห็นที่ผิดปกติครับ มีมีเวียนหัวเวียนศีรษะ ผมมีภาพที่วาดด้วย แล้วก็รูปที่ถ่ายมาจากหุ่นที่ผมซื้อมาครับ อุปกรณ์การวิพากษ์ มีเรื่องของใบหน้าที่เบี้ยวครับ มีเรื่องน้ำตาลต่ำด้วยครับ อือฮึมีการให้ยา ถ้าให้ยาละลายเลือดแล้วลิ้นบวมจะแก้ไขยังไง ก็เขียนเอาไว้ครับ แล้วก็อีกบทหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของงูเลยครับ อันนี้เป็นภาวะโดนงูกัดครับ งูพิษกัด ก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับงูเนี่ย มีซึ่งเล่มนี้ผมก็เขียนเอาไว้ครับ มีงนงูเห่ากัด งูเห่าพ่นพิษเข้าตา การให้เซรุ่มทำยังไง compartment syndrome ครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องของการใช้เครื่องช่วยหายใจ เพราะว่ามีโอกาสไปสอนหลักสูตรฉุกเฉินนะครับ ในห้องฉุกเฉินว่าพยาบาลควรจะมีวิธีการดูแลเรื่องเครื่องช่วยหายใจเป็น basic ยังไงบ้าง ก็เขียนเป็นขั้นพื้นฐานนี่แหละครับ ก็จะเขียนเรื่องคำศัพท์เนี่ยว่าทำไมต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ fail chest นะครับ ภาวะที่สำลักควันไฟ แล้วก็พูดถึงโหมดที่เขียนไว้อย่างเช่นแบบ trigger คืออะไร sensitivity ครับ เรื่อง PEEP อย่างเงี้ยครับ ก็จะมีนิยามศัพท์ในบทแรกๆ แล้วก็จะพูดถึงการใช้ในแต่ละโรคครับ อย่างเช่นโรคถุงลมโป่งพองเป็นต้นครับ ข้อดีข้อเสียของ pressure mode แล้วก็เรื่องของเป็น volume control นะครับ ก็อยู่ในนี้ มีข้อสอบด้วยครับ อย่างเช่นผมถามว่าผู้ป่วยที่มีถุงลมโป่งพอง แล้วก็มีสารน้ำคัดหลั่งเยอะ การแลกเปลี่ยนก๊าซเราควรจะตั้ง tidal volume เท่าไหร่ ก็จะมีเนื้อหาให้อ่านได้นะครับ ผมเขียนไว้ครับ อีกอันก็เป็นข้อสอบครับ ข้อสอบเยอะมาก ข้อสอบประมาณเกือบร้อยสี่สิบกว่าข้อครับใช่ไหมร้อยกี่ข้อนะ มีข้างหลังจะมีข้อสอบอย่างเช่นข้อ สี่สิบเจ็ดไหม ดูก็ได้ครับ ข้อนี้ถามว่าเราจะทราบได้อย่างไรว่าคนไข้โดนปาดคอเนี่ยเลือดไหลมากจากเส้นเลือดดำหรือแดงคำตอบก็คือ มันจะพุ่งตามจังหวะการเต้นหัวใจนะถ้าเป็นเส้นเลือดแดง ก็มีอยู่หลายข้อก็จะเป็นภาพวาดเป็นหลักเลยครับ ซึ่งภาพทั้งหมดนี้ผมวาดเองหมดเลยครับ ถ้าเป็นรูปถ่ายก็จะเป็นรูปที่เราถ่ายเองครับ ข้อสอบมีกี่ข้อเนี่ย เด็กโดนเขย่าครับ Shaken Baby เขย่าศีรษะก็ให้อ่านได้ตอบถูกทุกข้อครับ สมุดโน้ตครับ สมุดข้างหลังให้จดได้ จดไปเนี่ย มีภาพขวดยาที่ผมวาด เพราะบางทียาฉุกเฉินก็ยังเขียนไม่หมด ก็เอาภาพมาให้วาดอย่างนี้เฮปาริน อะโทรปีน อีโตมิเดต ไนคาดิปีนนะครับ ก็ถือว่าเยอะทีเดียว อันนี้ผมเองครับซึ่งหนังสือเล่มนี้ครับ มันราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทครับ ข้างหลังเป็นเป็นภาพเขียนว่าเป็นภาพที่ผมวาดเอง จงเป็นความโชคดีของคนไข้ที่ได้เจอเราครับ เล่มนี้จะขายที่ เจ็ดร้อยหกสิบ บาทครับ ส่งฟรีครับ มีอยู่แค่ ยี่สิบ เล่มนะครับ เป็น limited edition จริงๆครับ ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ หลักการเหมือนเดิมเลยครับ คือความรู้ต้องเป็นสิ่งที่ได้ฟรีและอิสระครับ ก็ข้างล่างเนี่ยจะมีคอมเมนต์ข้างล่างอยู่ ก็จะเป็นหนังสือที่ให้ดาวน์โหลดได้ ซึ่งผมจะเอาไฟล์ทั้งหมดเนี่ยที่เหมือนกันทุกประการเลยนะครับ เหมือนแม้แต่กระทั่งสมุดโน้ตข้างหลังก็ยังเหมือนเลยครับ ก็จะอยู่ใน Google Drive แล้วก็วางไว้ข้างล่างเนี่ยในคอมเมนต์ข้างล่าง สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็อ่านได้เลยนะครับ จะไปเปิดในเขาเรียกว่าอะไรนะ iPad ใช่ไหมครับ สามารถอ่านได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ แต่ถ้าซื้อก็จะเป็นสะสมมากกว่า แล้วก็รายได้ซึ่งมันก็ไม่เยอะหรอกครับกำไรนิดหน่อยก็เอาไปใช้ในกิจกรรมในเพจ อย่างเช่น บางครั้งก็มีแอดมินมาช่วยผมสอน บางทีต้องนั่งเครื่องบินมาหรือเดินทางมาก็เป็นค่าเล็กน้อยให้ซื้อตั๋วเครื่องบินให้เขามาช่วยผมสอนนะครับ ซึ่งกำไรมันก็ไม่ได้มากหรอกครับ นี่ก็คือ เจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับ มีแค่ ยี่สิบ เล่มเท่านั้นเองครับ ผมบอกว่าคงจะช่วยสนับสนุนเพจนะครับ หนามาก หนามากทีเดียวครับ หนามาก ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีครับ หวังว่าคงจะถูกใจเล่มนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ